สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแก้วใจชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วใจชาแนลก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้เป็นพืชผักสวนครัวเป็นสมุนไพรที่ หลายๆคนต้องรู้จักดีนะคะ วันนี้พามาดูพืชผักที่เรียกว่า ใบบัวบกนะคะ พอพูดถึงใบบัวบกแล้วต้องนึกถึง เรื่องอกหักหรือช้ำอกช้ำใจช้ำในใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราจะมาดูสรรพคุณของใบบัวบกกันนะคะ ว่าใบบัวบก มีสรรพคุณอะไรดีๆให้เรา ได้ศึกษาและเรียนรู้นะคะ เอาไปใช้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ สรรพคุณของใบบัวบกนะคะรสผื่นขมเย็นนะคะ จะมีรสเป็นรสเย็นนะ เป็นผักที่มีรสเย็น บำรุงประสาทนะคะ บำรุงสมอง บำรุงสายตานะคะ ทำให้ความจำดีนะคะ ใช้เป็นยา แก้ปัญหาเรื่องความจำสั้นนะคะ หรือมีอาการหลงหลงลืมลืมนะคะ ใครที่มีอาการหลงหลงลืมลืมก็นะคะ ใช้รับประทานนะคะ เอาไปปั่นทานน้ำได้ หรือใครที่มีอาการเป็นอัลไซเมอร์นะคะ อัลไซเมอร์เนี่ย ไม่ต้องบ่งบอกนะว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าโรคนี้มาเยือนก็จะ ใช้ชีวิต ลำบากนิดนึงนะคะ คิดอะไรก็คิดไม่ออก จำอะไรก็จำไม่ได้ หลงหลงลืมลืมนะ โรคนี้จะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุหรือสตรีวัยทองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ไอสรรพคุณของ ใบบัวบกมันดียังไงนะคะ ก็ยังบำรุงกำลังนะคะ บำรุงหัวใจ ปวดหัวข้างเดียวก็ใช้ใบบัวบกได้นะคะ หรือปวดหัวไมเกรนนะคะ ทุกคนต้องมีอาการปวดหัวตัวร้อนนะคะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้โรคตา ทำให้การมองเห็นดีขึ้นนะคะ ใช้ ตำพอกเวลาเราโดน แผลไฟไหม้แผลน้ำร้อนลวกนะคะ ตำแล้วก็พอกบริเวณที่เป็นแผลนะคะ แผลผ่าตัดโรคผิวหนัง เช่นโรคสะเก็ดเงินก็ช่วยได้นะคะ วิธีการใช้ใบบัวบกก็ เอาใบบัวบกทั้งรากทั้งต้นทั้งใบนะคะ ล้างให้สะอาดและผึ่งลมให้แห้งนะ ไม่ต้องผึ่งแดดนะคะ นำมา หั่นหรือบดลงแคปซูล หรือปั้นเป็นลูกกลอนกินกับน้ำผึ้งนะคะ บำรุงร่างกายทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นแผลก็ตำพอกนะคะ จะ ทำให้อาการดีขึ้นนะ ใบบัวบกยังมี เอาไปทำเป็นนะ น้ำใบบัวบก หรือน้ำปั่นใบบัวบกกินแก้กระหายน้ำนะคะ วันนี้ก็ฝากให้รับชมสรรพคุณของใบบัวบกค่ะ